สวัสดีครับ ผม PrePlay วันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องกับเคสนะครับของ iPhone สิบสี่ Pro Max เป็นเคสนะครับ ยี่ห้อ CASETiFY นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะเลยรุ่นนี้รุ่น Impact Case นะครับผมขอแกะเลยนะครับ นี่ปึ๊บในกล่องครับก็จะสกรีนนะครับผมของ CASETiFY เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ วันนี้ก็จะรีวิวแบบเรียวๆครับผม ไม่มีอะไรเลยวันนี้นี่เราก็หาคัตเตอร์ครับผมมากรีดกล่องมันครับ แบบนี้เออจริงๆอ่ะพี่เป็นคนถนอมของอยู่แล้วครับผม ตัวเคสก็จะไปติดฟิล์มอยู่แล้วนะ ฟิล์มหลัง นี่นี่ครับ อันนี้คือภายนอกกล่องนะครับ ก็สกรีนคำว่า CASETiFY แบบนี้เลยเนี่ยสวยครับบอกเลยว่าสวย CASETiFY จริงๆ พี่ก็ใช้นะครับ เป็นตัว CASETiFY นะครับ รุ่นนะครับผมเบลนะครับตัวนี้นี่ให้ดูอีกครั้งว่าใช้จริงนะครับ ขอแกะดูเลยนะครับปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมานี่อ่ะอันนี้กล่องนะครับ แล้วก็จะมีซองครับ ของตัว CASETiFY ออกมาให้เราเลยครับ ดูครับว่ารุ่นอะไรครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ครับ คือตัวนะครับผม CASETiFY รุ่น Impact Case นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผม warranty นะครับว่าเฮ้ยตัวนี้เราซื้อเป็นของแท้ไหมอะไรไหมมันก็จะมีนะครับผมตัว คิว อาร์ code นะครับบ่งบอกว่าเอ้ย CASETiFY เราของแท้เพราะว่าของปลอมเยอะมาก เพื่อนๆก็ลองไป search ใน Shopee ดูครับว่า CASETiFY เพื่อนก็จะเจอนะครับผมราคา สองถึงสามร้อยนั่นแหละคือของปลอมแน่นอนครับผมถ้าของแท้ครับก็จะมี warranty แบบนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยของแท้มีประกันนะ หรือว่ามีการใช้งานที่เป็นของแท้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีฟิล์มนะครับผมตัวฟิล์มติดเพราะป้องกันนะครับรอยระหว่างขนส่งครับ ด้านในและก็ด้านนอกนะครับ ตามต้นฉบับของ CASETiFY เลยนี่พี่จะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าลายนี้เป็นไงบ้างนะครับ ดูครับนี่ครับลายนี้ปึ๊บนี่ก็จะเป็นแบบใสๆนะครับผมแล้วก็ออกได้นี่ครับนี่ครับดูนะครับเดี๋ยวพี่จะส่องไฟให้ดูเลยครับผมกับตัวนี้นี่ครับคือมันสวยจริงครับ อันนี้ก็บ่งบอกว่าเราใช้วัสดุรีไซเคิลนะอย่างเงี้ยผมในการออกแบบหรือว่าในการผลิตนะครับผมนี่สกรีนดั้งเดิมครับ เป็นสกรีนแบบ CASETiFY นะครับนี่อันนี้ไฟของพี่นะครับ พี่เอาไฟส่องก่อนนี่ดูครับว่ามันใสจริงๆนะครับ ใสขนาดไหนก็ลองดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่จะเทียบกับตัวที่เป็นตัวเบลนะครับนี่ครับก็เป็นแบบนี้ แค่แตกต่างแค่มีตัวเบลครับสี่ด้านเฉยๆครับนอกนั้นก็เหมือนกันทุกประการนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น MagSafe นะครับ ตัวนี้เป็น Impact Case ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ MagSafe ราคาก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้แหละ ราคาของตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยนะครับผม ถ้าใส่สีม่วงนี้ก็จะสวยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใสๆครับตรงนี้ นี่ถือว่าโอเคครับผมกับ CASETiFY ตัวนี้ ส่วนนี้ครับพีก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปใส่เคสก่อนแล้วกันนะครับ